Nopadol's Story, a life changing story.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Nopadol's Story Podcast นะครับ วันนี้ไม่ได้มีหนังสือมารีวิว ไม่ใช่ว่าไม่มีหนังสือที่ที่จะรีวิวนะ มีอยู่เต็มไปหมดเลย แต่ว่าวันนี้อยากจะมีเรื่องราวเรื่องหนึ่งมาชวนคุยแล้วกันนะครับ ต้องบอกว่าเริ่มต้นจากมีผู้ที่ติดตามฟัง Nopadol's Story ท่านหนึ่งได้คอมเมนต์มาใน YouTube บอกว่าเอออยากให้ผมจัดเรื่องเกี่ยวข้องกับการเรียนปริญญาเอก แล้วเป็นคอมเมนต์ที่มันมันเป็นตอนที่ผมเคยจัดมาหลายปีละเรื่องเกี่ยวข้องกับการเรียนปริญญาเอก แล้วเขาบอกว่าตอนนี้มันอาจจะมีอะไรอัปเดต แล้วก็ประกอบกับตอนนั้นเข้าใจว่านั่นเป็นช่วงแรกๆของการทำพอดแคสต์ด้วย เสียงอะไรมันก็ยังไม่ค่อยดี ไมค์เมยมันยังไม่มีด้วยซ้ำมั้งครับตอนนั้น ก็เลยถือโอกาสนะ เป็นการอัปเดตแล้วกัน เพราะว่าหลายๆคนอาจจะสนใจเรียนปริญญาเอก หลายๆคนกำลังเรียนอยู่ หลายๆคนอาจจะเป็นคุณพ่อคุณแม่และลูกกำลังถามว่าเอ๊ะจะเรียนเอกดีไหมอะไรเงี้ย ก็อยากจะเล่าเรื่องการเรียนปริญญาเอกให้ฟังนะครับ คราวนี้ต้องให้ให้บริบทชัดเจนก่อนว่าผมเล่าในมุมของอาจารย์จาก Business School ก็คือปริญญาเอกมันก็มีหลายสายเนาะ สายวิทยาศาสตร์ สายวิศวกรรมศาสตร์ สายสาธารณสุขอะไรต่างๆเนาะ ซึ่งมันก็อาจจะมีดีเทลบางอย่างที่แตกต่างกัน หรือรายละเอียดบางอย่างที่แตกต่างกัน แม้กระทั่งสายบริหารธุรกิจที่ผมเป็นอาจารย์อยู่เนี่ย ผมว่าแต่ละมหาวิทยาลัยก็อาจจะมี practice หรือว่ามีรูปแบบบางเรื่องที่แตกต่างกัน เพราะฉะนั้นก็ฟังไว้เป็นไอเดียก่อนว่า อันเนี้ยมาจากข้อหนึ่งประสบการณ์ที่ผมเคยเรียนปริญญาเอกทางด้านบริหารธุรกิจทางด้าน management มาก่อนนะครับ ข้อสองผมมาเป็นอาจารย์ แล้วก็เป็นที่ปรึกษานักศึกษาปริญญาเอกหลายท่านนะ ก็เป็นในบริบทของที่ธรรมศาสตร์ Business School นะครับ ที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์เนาะ ก็ก็อยากให้ทุกท่านเห็นภาพตรงนี้ เดี๋ยวท่านจะบอกว่า เอ๊ะไม่เห็นเหมือนเลย ผมเรียนมาไม่เห็นเหมือนที่อาจารย์บอกเลย ก็คนละที่นะ หรือบางทีคนละสายด้วย วิศวะมีแลบมีอะไรอย่างเงี้ย อาจจะไม่ได้เหมือนกัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่ะ เริ่มต้นก่อนคำถามที่ผมเจอเยอะ คำถามแรกก็คือเรียนดีไหม ผมว่าจริงๆไม่ว่าจะยุคสมัยไหนเนาะ ปริญญาเอกเนี่ยมันมีแรงดึงดูดอย่างหนึ่งคือมันมีคำว่าด็อกเตอร์ปะอยู่ข้างหน้า เราสังเกตนะเวลาเราเรียนปริญญาตรีปริญญาโทเนี่ยจบมาแล้วไม่มีใครรู้นะว่าจบตรีหรือจบโทต้องต้องต้องมีอ่านเรซูเม่ เอ่อมีคนมาบอกว่าคนนี้จบโทนะ คนนี้จบตรีอะไรเงี้ย แต่ปริญญาเอกเนี่ยเห็นชื่อจะรู้ เพราะว่า ปกติเวลาคุณจบปริญญาเอกเนี่ยก็จะมีคำว่าด็อกเตอร์นำหน้านะครับด็อกเตอร์นำหน้า เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เป็นแรงจูงใจ เพราะว่ามันเป็นเหมือนกับการส่งสัญญาณว่าเฮ้ยโหคนนี้เป็นด็อกเตอร์เลยนะ ก็ก็ต้องบอกว่า ผมไม่รู้ต่างประเทศเนาะในประเทศก็มีการ ให้เกียรติหรือยกย่องระดับนึงอะว่าจบด็อกเตอร์เนี่ยก็น่าจะเป็นคนเรียนเก่ง เป็นคนที่ ประสบความสำเร็จในเรื่องการเรียนในมุมหนึ่งนะครับ ส่วนตัวถามว่าการเรียนปริญญาเอกดีไหม ผมก็ต้องบอกว่า ถ้าเอาแค่ title เนี่ย ผมยังคิดว่ายังไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ คือ title ด็อกเตอร์คำว่า title คือคือชื่อนำหน้าด็อกเตอร์เนี่ย มันก็ดีระดับหนึ่งเนาะ แต่อย่าลืมนะครับว่าการเรียนปริญญาเอกเนี่ยมันไม่ได้แบบว่า เรียนอยู่แค่ สาม เดือนแล้วก็ได้ ซึ่งซึ่งถ้าใครมีโครงการเขามีคนมาบอกคุณนะว่า เฮ้ย สมัครเอกของเรา สาม เดือนได้ด็อกเตอร์เลยอย่าไปเรียนนะครับ อันนั้นหลอกลวงหรือไม่ก็เป็นอะไรที่ไม่ได้รับการรับรองแน่ๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณต้องแลกกับวันเวลาที่ ที่ที่ทุ่มเท หลักสูตรปริญญาเอกส่วนใหญ่ at least เนี่ยคือ สาม ปี บางที่ สี่ ปี คราวนี้เวลาเรียนจริงๆเนี่ย ก็ถามว่ามีไหมคนเรียนจบ สาม ปีเออก็มีนะ เอาที่ธรรมศาสตร์แล้วกันนะ แต่ว่าต้องบอกว่า ผมอะเอาเอาเอาของผมแล้วกัน นักศึกษาปริญญาเอกผมเนี่ย สองสามคน ล่าสุดเนี่ยเจ็ดปีนะครับ ไม่ใช่ว่าผมเป็นคนเคี่ยว หรือว่าไม่ใช่เป็นคนที่จะคุยต่อไปนะว่าแบบโหไม่ยอมให้เด็กจบสักทีอะไรเงี้ย คือมันขึ้นอยู่กับการบริหารจัดการเวลาของนักศึกษาเองด้วย ผมพร้อมที่จะจะให้เขาจบ แต่ว่าแน่นอนเราก็ต้องดูคุณภาพ ไม่ใช่ว่าจ่ายครบจบแน่พูดง่ายๆ คราวนี้แต่ละที่ไม่เหมือนกัน ผมก็พูดว่าอ่ะเมื่อกี้กลับมาว่าเรียนปริญญาเอกดีไหมเนี่ยด็อกเตอร์คำว่าด็อกเตอร์เป็น title เนี่ย ผมคิดว่า ก็ดีมันมันได้ด็อกเตอร์มันก็มีเกียรติ แต่ว่าถ้าเรียนเพื่อใบปริญญาหรือว่า แค่คำคำเดียวเนี่ยผมคิดว่ายังไม่คุ้มยังไม่คุ้ม เอาแล้วยังไงถึงจะคุ้ม ก็ต้องบอกว่าการเรียนปริญญาเอกเนี่ย มันคือสอนทักษะการทำวิจัยเลยนะ ต้องบอกแบบนี้ ในต่างประเทศบางที่อย่างเช่นอเมริกาแล้วกันเนาะเขาพูดเลยนะว่าปริญญาเอกมันไม่ได้หมายถึงเป็นดีกรีที่เหนือกว่าปริญญาโทนะ มันคือคนละดีกรีกัน พูดง่ายๆว่า ผมว่าที่ที่ ต่างประเทศเขาอาจจะไม่ได้แบบตรีโทเอกอะไรเงี้ยนะครับเขาก็ใช้ชื่อของเขาที่มันแตกต่างกัน Doctor of Philosophy Master Degree เช่น ถ้าคุณจะเป็นเป็น ซี อี โอ บริษัทเนี่ย คุณเรียน เอ็ม บี เอ อาจจะพอแล้ว ไม่มีความจำเป็นที่คุณต้องเป็นด็อกเตอร์เลย แต่ถ้าเกิดคุณจะเป็น Specialist คุณจะเป็นอาจารย์มหาวิทยาลัย อันนี้ต้องด็อกเตอร์ ด็อกเตอร์เนี่ย เพราะมันเป็นการสอนให้คุณทำวิจัย คราวนี้ point ของการเรียนปริญญาเอกเหมือนกันครับ ในด้านบริหารธุรกิจเนาะ ถ้าเป้าหมายคุณนะ คุณอยากทำวิจัย เป้าหมายของคุณคือคุณอยากเป็นอาจารย์มหาวิทยาลัย ผมคิดว่า เรียนเถอะ อ่าอันนี้บอกไว้เลยเรียนเถอะ แต่เป้าหมายของคุณ จะทำธุรกิจ ผมมี question mark ให้ ผมไม่ได้ห้ามเรียนนะ มีด็อกเตอร์หลายคนก็ทำธุรกิจแล้วก็มีชื่อด็อกเตอร์ผมก็ไม่ได้ว่าเขาผิดเนาะ แต่ว่า มันไม่ค่อยตอบโจทย์โดยตรงเท่าไหร่ ผมว่าบริหารธุรกิจคุณเรียน เอ็ม บี เอ เหอะ คุณจบเป็น เอ็ม บี เอ แล้วคุณไม่ต้องต่อเอกก็ได้ แต่ถ้าคุณบอกว่าไม่อาจารย์ ผมอยากรู้เรื่องนี้ลึกๆ ถึงแม้ผมจะไม่เป็นอาจารย์มหาวิทยาลัยก็ตาม ถึงแม้ผมจะไม่เป็นนักวิจัยก็ตาม ผมอยากเรียนเรื่องนี้ลึกๆ คือการเรียนด็อกเตอร์เนี่ยมันมันมันเจาะลึกเฉพาะเรื่องเลยฮะ อย่างผมอะผมก็จะทำเรื่องเกี่ยวข้องกับการวัดผลองค์กรเป็นหลักเลยอะ ก็ไม่ผิดก็ไม่ผิด จะทำธุรกิจแต่ผมอยากรู้เรื่องนี้ให้มันลึกซึ้งเลย ผมจะเรียนเอกทางด้านนี้ ผมจะเรียนเอกเรื่องเกี่ยวข้องกับ อ่ะการวัดผลองค์กรให้ลึกซึ้งเลย แล้วต่อไปผมจะเปิดบริษัททำที่ปรึกษา เค พี ไอ อะไรเงี้ย ก็ไม่ว่ากัน ก็ไม่ว่ากัน ไม่ได้แปลว่าผิดนะครับ เพราะนั้นกลับกลับมาที่ถามว่าการเรียนปริญญาเอกเนี่ย ควรเรียนไหม ก็ต้องบอกว่า หนึ่ง อยากได้ด็อกเตอร์โอเค เข้าใจ แต่ว่าถ้าเป็นอันเดียวก็ผมก็ เอาเป็น question mark แล้วกันนะ ไม่อยาก judge ว่าไม่คุ้มอะ่ะ แต่ว่าผมอยากให้ได้อีกอันหนึ่งด้วยคือคุณจะได้ knowledge หรือว่าแบบคิดว่าเราน่าจะใช้ ทักษะการทำวิจัยต่อยอดต่อไปในอนาคต หรือความรู้เชิงลึกในเรื่องที่เราเรียนปริญญาเอกอะหัวข้อที่เราทำวิทยานิพนธ์นะครับ อันนั้นนะเป็นเป็นสิ่งที่น่าจะต้องคิดด้วยว่าเราจะเราสมมุติเราจะเป็นที่ปรึกษาแล้วกันเนาะ ทำเรื่องนี้โดยเฉพาะอย่างเงี้ยคุณค่อยค่อยค่อยตัดสินใจเรียนมันจะมันจะตอบโจทย์คุณมากกว่าคำว่าด็อกเตอร์อย่างเดียวนะ อ่ะคราวนี้มาถึงถัดไปคือโอเคอยากเรียนแล้ว เราจะ เลือกที่ไหนดี ผมว่าการเรียนปริญญาเอกก็เอาง่ายๆกว้างๆครับในประเทศต่างประเทศ อันนี้มุมแหละมุมแรก ก็แล้วแต่นะครับ ก็มีความ แตกต่างกันเนาะอันนี้ก็คล้ายการเรียนปริญญาโทปริญญาตรีนั่นแหละ คือต่างประเทศก็ต้องจากบ้านไปนานนะเพราะเรียนปริญญาเอกมันก็ไม่ไม่ได้เร็วๆอ่ะเนาะสามปีสี่ปีหรืออาจจะมากกว่านั้น แล้วก็มีต้นทุนค่ากินอยู่ส่วนใหญ่ก็มักจะสูงยกเว้นว่าอาจจะได้ทุน ต้องบอกว่าปริญญาเอกบางสาย เขามีทุนให้นะครับ เพราะฉะนั้นเรียนฟรีได้เงินด้วยนะ แต่ว่าไม่ก็ไม่การันตีไม่การันตี อันนี้ต้องไปศึกษานะครับว่ามหาวิทยาลัยที่เขาเปิดรับนักศึกษาปริญญาเอกเนี่ย มีทุนให้ไหมนะครับ ถ้าเขามีทุนให้ก็ก็โชคดีนะครับ แต่ก็มีโอกาสมากกว่าปริญญาโทนะ ส่วนใหญ่ปริญญาเอกเนี่ยก็ศึกษาได้เนาะส่วนในประเทศก็ก็อาจจะง่ายหน่อย เพราะว่าค่าใช้จ่ายอะไรก็จะมักส่วนใหญ่เหมือนกัน ส่วนใหญ่มักจะน้อยกว่าต่างประเทศนะครับ แล้วก็อยู่บ้านอะนะครับ อยู่อยู่ประเทศไทยอะอันนี้ก็ลองไปศึกษาดู คราวนี้หลักสูตรฮะ ถ้าเอาหลักสูตรกว้างๆแล้วกันนะ มันก็คงมีหลายประเทศ มันก็คงมีหลากหลากหลายหลักสูตรอะแต่ว่าเอาเอาเป็นเอาเป็นกว้างๆที่หลักสูตรในไทยเองก็มักจะทำตามหรือหลักสูตรที่เรามักจะไปเรียนในประเทศต่างประเทศเนี่ย ก็จะมี สอง แนวนะ แนวแรกอาจจะผมใช้คำว่าแนวของอเมริกันก็แล้วกันเนาะจริงๆแล้วแต่ละที่ก็อาจจะคล้ายๆกัน แต่ขออนุญาตอเมริกาก็เป็นมหาวิทยาลัยที่ที่เราชอบไปกันเนี่ย แนวอเมริกันเนี่ยก็เป็นแนวที่จะมี coursework เวลาเป็นเรียนปริญญาเอกเนี่ยเขาจะจับเราเรียน วิชาที่เกี่ยวข้อง เช่น วิชาวิจัย วิชา stat สถิติ econometrics อะไรพวกเนี้ยที่เขาคิดว่าเป็นวิชาที่นักศึกษาปริญญาเอกทุกคนต้องเรียนรู้เนาะ พอเรียนเสร็จปุ๊บ อาจจะปีหนึ่งสองปีนะครับเขาก็จะจับเราสอบ comprehensive exam comprehensive exam ก็คือการสอบประมวลผลก็คือไอ้ที่คุณรู้เรียนมาเนี่ยคุณเอาไปใช้งานได้จริงหรือเปล่า ถ้าคุณผ่านคุณก็จะได้ชื่อเป็นว่าเป็น พี เอช ดี candidate นะครับเป็น candidate ก็คือยังไม่จบนะ แต่ว่าคุณรับเป็นเด็กปริญญาเอกแล้วแหละ หลังจากนั้นคุณก็ต้องไปหาอาจารย์ที่ปรึกษา แล้วคุณก็จะต้อง ทำวิจัยที่เขาเรียกว่าวิทยานิพนธ์นะ ซึ่งส่วนนี้แล้วแต่คนไง อาจจะ สาม ปี สี่ ปีอะไรก็ว่าไปนะครับ จบก็จะมีการ defend defend ก็จริงๆก็มี defend หลายรอบนะ รอบแรกก็ proposal ก่อน proposal ว่าที่ทำมาเนี่ยเหมาะที่จะทำต่อหรือเปล่า เขาก็จะมีกรรมการมา มาสอบนะครับ ซึ่งก็จะมีมีมีคนให้คอมมงคอมเมนต์อะไรไปแก้อะไรเงี้ย สุดท้ายถ้าผ่านไปได้ก็ไปเก็บข้อมูลไปทำนู่นทำนี่จนจบ ก็จะมีการ defend จบ พอ defend จบคุณก็จะมี มี title ว่าเป็นด็อกเตอร์ก็คือจบปริญญาเอกนะครับ ทางนี้ในรายละเอียดปลีกย่อยก็จะมีรายละเอียดเพิ่มเติม เช่น บางที่ก็จะมี requirement ให้ตีพิมพ์ ผลงานวิจัยระดับปริญญาเอกใน journal ในวารสารระดับไหนก็ว่าไป บางที่ก็เป็นนานาชาติต้องนู่นต้องนี่อันนี้อันนี้ requirement แต่ละที่ก็จะแตกต่างกัน อันนี้สายอเมริกัน สายอังกฤษ จะไม่ได้มี coursework ไม่ได้แปลว่าห้ามเรียนนะครับ แต่ว่าไม่มี requirement ก็ถือว่ามาถึงก็เจออาจารย์ที่ปรึกษาเลย ทำวิจัยกับอาจารย์ที่ปรึกษาเลย แล้วอาจารย์ที่ปรึกษาเขาก็จะแนะนำเองว่า เอ้ย อันนี้คุณควรจะต้องไปเรียนรู้เรื่องนี้ คุณเรียนรู้ได้เอง คุณก็ไปเรียนรู้เอง หรือว่าคุณจะไปนั่ง sit in ในในวิชาไหนวิชาไหนก็ว่ากันไปครับ ทำวิจัยอย่างเดียว แล้วก็จะมี defend ตอนจบเหมือนกันนะครับ ถามว่าแล้วแบบไหนดีผมว่าแล้วแต่คนเนาะ ธรรมศาสตร์ที่คณะผมเนี่ยแต่ก่อนมีทั้งสองสายเลยนะครับ มีทั้งสายแนวอเมริกันที่มี coursework แล้วก็ สอบ compre แล้วก็นู่น จบ ด้วย thesis หรือวิทยานิพนธ์แล้วก็มีสายของการไม่มี coursework เลยก็มี แต่ว่าตอนนี้ย้ายไปเป็นทุกคนมี coursework หมดแล้วที่ธรรมศาสตร์นะ แต่แต่ละที่ผมก็ไม่รู้ว่าที่อื่นจะเป็นยังไง แต่เท่าที่ผมศึกษามาเท่าที่รู้แล้วกันเนาะก็เอียงไปทาง coursework ซะส่วนใหญ่เท่าที่เห็นนะ เดี๋ยวนี้สายไม่ค่อยมี coursework ไม่ค่อยไม่ค่อยมีเท่าไหร่ เพราะว่าบางทีนักศึกษามาอาจจะลืมไปแล้วนะเรียนตอนปริญญาตรีปริญญาโทอาจจะลืมไปแล้วนะครับ อ่ะคราวนี้เรื่องเรื่องความรู้สึกตอนเรียนบ้าง ผมมักจะบอกนักศึกษาปริญญาเอกนะผมเอาประสบการณ์ส่วนตัว แล้วก็จากประสบการณ์ที่ผมไปเป็นอาจารย์ที่ปรึกษาหลายหลายคนอยู่นะครับ ผมว่า emotion ของคนเรียนปริญญาเอกมันจะเป็นลักษณะคล้ายๆ U curve อะ คือตอนจะเริ่มเรียนเราจะมีไฟแน่นอนอันนี้เป็นธรรมชาติ เพราะว่า ไฟมันมา มันไม่มาไม่สมัครเรียนหรอกครับ เพราะเราก็รู้นะเรียนปริญญาเอกมัน สาม ปีอย่างต่ำอาจจะเป็น สี่ เป็น ห้า เป็น หก หรือแม้กระทั่งเป็น เจ็ด ปีนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยไฟมันจะแรง ถ้าไม่แรงไม่ไม่เข้ามาตั้งแต่แรกแล้ว คราวนี้ตอนไฟแรงเนี่ยก็จะเป็นถ้าเป็น coursework ก็ก็เรียนไปก็เรียนผ่านเกือบทุกคนนะ แต่ว่าช่วงที่พอผ่าน coursework ไปแล้ว ช่วงนี้เป็นช่วงที่วัดใจ คือช่วงทำวิทยานิพนธ์ เหตุผลที่ผมใช้คำว่าวัดใจ เพราะว่า คือมันไม่มีการบังคับไง มันไม่เหมือนเรียน coursework อะยังไงอะเก้าโมงคุณต้องเข้าห้องเรียนจนกระทั่งเที่ยงจบอะไรเงี้ยใช่ไหมเหมือนตอนเราเรียนปริญญาตรีปริญญาโทอะ เบื่อยังไงคุณก็มา เดี๋ยวมันจะสอบเดี๋ยวคุณก็ต้องอ่าน แล้วมันก็จบไปเป็นเทอมๆไง แต่พอมาถึงช่วงวิทยานิพนธ์นี้มันขึ้นอยู่กับวินัย วินัยคือแต่ละคนเนี่ย ควบคุมตัวเองได้มากน้อยแค่ไหน ถ้าคุณควบคุมตัวเองได้มาก งานวิทยานิพนธ์คุณก็จะก้าวหน้า แต่ว่าโดยธรรมชาติมนุษย์นะครับ เป็นทุกคนผมก็เป็นครับตอนเรียนปริญญาเอก ทำไปบางทีมันก็มี distraction นู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย บางทีมันก็อยากจะแบบพักบ้างอะไรบ้าง มันก็จะมีบางเดือนที่มันไม่ค่อยก้าวหน้า อะไรเงี้ย ประกอบกับการ เจออาจารย์ที่ปรึกษา ผมแนะนำนะครับ ถ้าใครเรียนปริญญาเอกเนี่ยอย่าหายหน้าหายตาจากอาจารย์ที่ปรึกษานานนัก สมัยผมเรียนนะ ผมเจออาจารย์ที่ปรึกษาทุกสัปดาห์ ทุกสัปดาห์ คราวนี้นักศึกษาผมอะผมก็ไม่ได้บังคับเขานะ ว่าคุณต้องเจอผมทุกสัปดาห์ แต่ผมสังเกตใครเจอผมบ่อยก็จะก้าวหน้า คือคือไม่ได้แปลว่าผมเก่งหรือทำให้เขาก้าวหน้านะ เพราะว่าเราจะแนะนำเขาได้ไปเรื่อยๆ ว่าเอ้ยเจอจุดนี้เราไปนู่นนี่นี่ แต่บางคนเนี่ยก็จะไม่ค่อยมา คราวนี้ถามว่ามันอะไรมันคืออุปสรรคทำให้คนไม่มา ก็ต้องบอกว่า มีหลายเหตุผลมาก เอาจากประสบการณ์ตรงที่ผมเคยมีก็มีบางคนก็มีโอกาสใหม่ๆ โอกาสบางคนก็ไปทำธุรกิจนะแล้วเขาก็ก็รุ่งอ่ะผมก็ไม่ได้ผิดเนาะเมื่อเมื่อก็ห้ามทำอะไรเงี้ยแต่ว่าคุณคุณไปอุทิศตนทำธุรกิจ คุณก็ไม่มีเวลามาทำวิจัย ง่ายๆแบบนั้น เพราะฉะนั้นเนี่ย คือคือมันก็ต้องแล้วแต่คือคือบางคนเขาเอาอย่างนี้ผมมีคนถามว่าอาจารย์มีเรียนไม่จบไหมบอกมีครับ แต่ผมไม่เคยว่าคนคนเรียนปริญญาเอกไม่จบไม่เก่งนะเก่งทุกคน คุณเรียนเข้ามาสมัครเข้ามาเรียนได้คุณเก่งหมดอะแต่บางทีด้วยอย่างที่ผมบอกโอกาสใหม่ๆที่เข้ามานี่แหละ มันทำให้เขาหันเหทิศทาง ซึ่งไม่ได้บอกว่าเขาหันเหไปทิศทางนั้นแล้วผิด เขาอาจจะเป็นนักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จแล้วรุ่งเรืองก็ได้ แต่ว่าอย่างที่บอกครับ มันมี distraction มันมีจุดจุดตัวหันเหเนาะ เพราะนั้นตรงนี้ต้องต้องต้องขึ้นอยู่กับเรา แล้วพอเราทำไปสักพักหนึ่งเราจะรู้สึกว่าแบบ มันเหมือนมันไม่ค่อยไปไหนอะ แล้วที่ผมบอกเป็น U curve อะไอ้ความพลังไฟเราก็จะค่อยๆมอดจนถึงจุดหนึ่ง หลายๆคนเขาอาจจะไม่ได้มาบอกผมนะแต่บางทีเขาไปบอกเจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่มาบอกผมอะไรเงี้ย คือแบบมันจะมันถึงจุดที่แบบอยากเลิกแล้วไม่อยากเรียนแล้วไม่รู้จะเรียนไปทำไม ผมสารภาพนะ ตอนผมเรียนปริญญาเอกอะ่ะมันก็จะมีความรู้สึกแบบเบื่อจังเลย ไม่อยากไม่รู้จะทำอะไรแล้วอะ่ะก็เดี๋ยวก็พอไปเจออาจารย์อาจารย์ให้ไป conference อีกแล้ว ไปนำเสนอ paper อีกแล้ว เบื่อไม่รู้อยากจะไปอ่ะแบบอยากจะจบสักทีอะไรเงี้ย แต่ปริญญาเอกเนี่ยมันหล่อหลอมให้เราอยู่กับ อยู่กับหัวข้อนั้นจนกระทั่ง คือคืออาจารย์ที่ปรึกษาผมเคยพูดแบบนี้นะว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณรู้สึกว่าคุณเบื่อ คือคุณพร้อมแล้วอะ ที่คุณจะสอบอะจบอะเพราะว่าคุณรู้หมดแล้วไง แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าถ้างั้นเดินมาสัปดาห์แรกก็บอกเบื่อแล้วไม่ใช่นะ คือมันก็ต้องดูดูดูสิ่งที่คุณอ่านคุณศึกษาอะไรเงี้ย ส่วนรายละเอียดปลีกย่อยเนาะ เราเราจะพูดถึงเรื่องราวมันก็ วิทยานิพนธ์ทำอะไรบ้างยากไหม ผมว่าถ้าเราอินในเรื่องที่เราทำอันนี้ผมผมเน้นเลยนะครับ คือถ้าไปทำมันฝืนตั้งแต่แรกนี่อย่าไปทำนะครับ เพราะว่าทำยังไงคุณจะมันใช้เวลาครับมันมันมาราธอนนะ ทำเขาเรียกว่าเรียนปริญญาเอกมาราธอนเพราะนั้นเนี่ยถ้าคุณไม่อยากวิ่งตั้งแต่แรกนะคุณวิ่งไม่จบอยู่แล้วครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเริ่มจากสิ่งที่เราสนใจ แล้วเดี๋ยวเราก็อยากอ่านเอง แล้วเราก็ค่อยๆไล่ตามสไตล์ของอาจารย์ที่ปรึกษานะครับ ก็ก็หวังว่าจะคงเห็นไอเดียแล้วกันนะคร่าวๆนะครับ ก็เป็นผมว่าเป็น lifetime experience อย่างหนึ่งนะครับ การเรียนปริญญาเอก ผม โชคดีนะที่ผมได้มีโอกาสได้เรียน แล้วก็ ยังอยู่ในวงการ ตอนหลังๆว่าจะไม่รับนักศึกษาปริญญาเอกแล้วก็ก็อดไม่ได้นะก็เพิ่งรับมาใหม่คนหนึ่งอะไรเงี้ย แต่ก็ก็นั่นแหละนั่นนั่นคือนั่นคือชีวิตของปริญญาเอกนะก็เป็นกำลังใจให้สำหรับใครที่กำลังอยู่ใน journey นี้กำลังเดินทางไกลแบบนี้ อาจารย์ที่ปรึกษาสำคัญนะครับ พูดคุยกับอาจารย์เขาดีๆนะครับ ถ้าใครที่เพิ่งเข้ามาทำคุยกับอาจารย์ที่ปรึกษาในช่วงแรกๆแล้วรู้สึกว่าไปด้วยกันไม่ได้ ผมว่าแยกย้ายดีกว่า เพราะว่าทนไปสักพักแล้วมันจะเสียเวลาเปล่าๆนะครับ ถ้าถ้ารู้ชัดเจนนะ แต่ถ้าเกิดยัง ช่วงแรกยังไม่ชัดเจนก็ลอง work work ด้วยกันอยู่ดูสักพักหนึ่งก่อนนะครับ แต่ใครมาถึงปลายทางแล้วก็อดทนอีกนิดนึง ถึงแม้จะเบื่ออาจารย์ที่ปรึกษาแล้ว <laughs> เอาอีกหน่อยนะ เพราะก็ใกล้จบแล้วนะครับ ก็อวยพรขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จสำหรับคนที่เรียนอยู่สำหรับคนที่กำลังจะเรียนก็ลองศึกษาดูถามรุ่นพี่ก็ได้ครับ คนที่เขาเรียนอยู่ก่อนนะซึ่งซึ่งก็ไม่น่ายากในการถามเราก็จะได้เห็นภาพว่าการเรียนเป็นยังไงนะครับ หวังว่าตอนนี้น่าจะเป็นประโยชน์นะครับ แล้วเราพบกันในตอนถัดไปครับ สวัสดีครับ
Nopadol's Story, a life changing story.